คนในยุคเนี้ยบางกลุ่มนะคะมีความคิดว่าไม่ค่อยอยากเป็นหัวหน้าละเพราะรู้สึกว่าต้องแบกรับอะไรเยอะเกินแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย
อะฮะ อา มีใครบางคนเนี่ยบอกว่าให้เราเป็นหัวหน้า
อืม
ขึ้นตำแหน่ง แสดงว่าไงครับ เขาอะเห็นคุณค่าในตัวเรา
เอ้ยนี่จริงนะอืม
จริงเปล่า เมื่อกี้เราพูดถึงการขับรถนะ ถ้าเราเป็นหัวหน้า เหมือนเราขับรถนำหน้า
เออ
ถ้าเราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะ คนก็อยากจะบีบแตรอะ
ก็จริง
ถูกเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นผู้นำเท่ากับคนที่ทุกคนอยากเดินตามครับ
Key Solutions Talk.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของหัวหน้าหรือว่าผู้นำใน
อา
ตีดีกว่า
โอ้โฮ เรื่องนี้ใกล้ตัวหลาย ๆ คนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหลักๆอ่ะเรา training ในองค์กรเยอะมาก
อืม ครับ
นะคะอย่างตัวพี่ป๊อปเองเนี่ยก็จะเอ่อ
อืม
train หัวหน้าในเรื่องของ leadership skill เนี่ยเยอะมากเลยส่วนน้ำก็จะ
ใช่ครับ
train หัวหน้าเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบ leader first time อ่ะหรือว่าเป็นคนที่เมื่อก่อนเป็น specialist อะค่ะแล้วต้องยกระดับขึ้นมาเป็นหัวหน้าแล้วไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะต้องวางตัวยังไงหรือว่ามันต่างยังไงเพราะว่าอยู่ๆอ่ะคนข้างๆที่เป็นเพื่อนร่วมงานเรา
อืม อืม ครับ
เฮ้ยตื่นมาอีกวันนึงเอ้ยเขาเป็นลูกน้องเราแล้วอะหรือแบบเออยังไงอะนึกออกว่ามันจะวางตัวยังไงบางทีลูกน้องก็อายุโตกว่าไปอีกอย่างเงี้ยวันนี้เลยอยากมาชวนคุยเรื่องนี้ว่าถ้าวันหนึ่งอะคุณมีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำในองค์กรแล้วอะอะไรคือสิ่งที่คุณต้องยึดถือว่าเอ้ยอันนี้คือดีค่ะพี่
<laughs> เออ ๆๆเออ ครับๆ เอาเริ่มต้นก่อนน้ำ ตอนเด็ก ๆ อะครับ ตอนเด็ก ๆ น้ำเคยเป็นหัวหน้าอะไรบ้าง?
น้ำ
เออ
วิ
เออ
คือน้ำเนี่ย
<laughs>
เคยคือพี่คือน้ำรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นหัวหน้าแบบนั้นไงคือว่า
เออ เออ ๆ ๆ เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นพี่วักสแตนเชียร์นี่นับว่าเป็นหัวหน้าปะ
ก็ได้นะ ก็ได้นะ
คือ
อา แล้ว
คุณนึกถึงคือน้ำอ่ะจบสาธิตประสานมิตรน้ำจบน้ำเป็นเด็กสาธิตประสานมิตรใช่ปะแล้วเมื่อก่อนอะมันจะมีสาธิตสามัคคีแล้วมันจะมีสแตนเชียร์ใช่ปะน้ำอ่ะเป็นเหมือนพี่วากอ่ะที่จะต้องคอยไปแบบมันไอในในยุคนั้นมันคือต้องแบบไปตามน้องมาขึ้นสแตนแล้วมันต้องแบบสาธิตสามัคคีเฮ่ๆนะว่าแล้วน้ำเป็นคนแบบคุมสแตน
เออๆ ๆๆเออ ๆ <chuckles> อาๆๆ อาๆ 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 อืม อืม อาๆ ๆ อา ๆ ๆ
เออเพราะฉะนั้นอันนั้นน่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงบทบาทหัวหน้านะว่าอันนั้นน่ะก็น่าจะน่าจะชัดเจนแล้วก็รุนแรง <laughs> เออประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
อาๆ อา แล้วมีอย่างอื่นไหม?
อ่าถ้าไม่นับที่ที่ที่ทำอยู่ตอนนี้ที่มีทีมอ๋อ
อืม
อ๋อก็เนี่ยค่ะก็มีมีตอนสมัยเรียนแล้วก็อาจจะแบบ
หัวหน้าพรอเจกต์หัวหน้าอาพวกนั้น
เออหัวหน้าโปรเจกต์อ่าใช่มีมีหัวหน้าโปรเจกต์ที่ที่ต้องรวมคนที่มีความเชี่ยวชาญหลายๆหลายๆสายงานอะเอามารวมกันแต่ว่าเราจะเป็นคนที่แบบ
ครับ
generate งานอย่างเงี้ยค่ะก็มีเออ
อา ของพี่ พี่จบอัสสัมครับ ตั้งแต่ป.
อ่ะ
หนึ่ง ถึง ม. หก นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับจำได้ว่าเป็นหัวหน้าครั้งแรกนะ
เออ
ก็เป็น อ๋อ เป็นรองหัวหน้าห้องนี่ตอน ป. สี่
รองหัวหน้าห้องมีไว้ทำไมพี่ไหนพี่เล่าให้ฟังดิ
อา หัวหน้าห้องก็ต้องมีนักเรียนตรง ถูกเปล่า <laughs> นะครับแล้วก็สวัสดีครับคุณครู
คือไม่ได้ทำอะไร บอกทุกคนตรงเออแล้วรองหัวหน้าห้องทำอะไร
อะไรอย่างงี้ รองหัวหน้าห้องอะ ก็สมมุติหัวหน้าขาดมา ไม่มาอา
อ๋อ
แล้วก็เป็นนี่เป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือสำรองนี่ก็หมู่นกเขาใช่ไหมเนี่ยต้องต้องทำท่านี้นะหมู่นกเขา
อ๋อ หัวหน้า
นะเออนะจำได้คือ
น้ำ น้ำเป็นรองหัวหน้า เพราะว่าหัวหน้าจะยืนท้ายสุด เอ๊ย หัวหน้าจะยืนหัวสุดส่วนรองหัวหน้าจะอยู่ท้ายสุด
เออเออ
เออ น้ำเป็นรองหัวหน้าหมู่เนตรนารี
ใช่ครับตอนเด็กๆเนี่ยเราเป็นหัวหน้าเราก็ไม่รู้หรอกว่าหัวหน้าทำอะไรถูกเปล่าแต่เรารู้แต่ว่าพอเป็นหัวหน้าปุ๊บเนี่ยมันมีคำหนึ่งเข้ามาครับมันคือความรับผิดชอบ
ใช่ อื
อาจริงเปล่าถ้าตอนเราเป็นหัวหน้าห้องเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบคือแบบแน่นอนคือก่อนก่อนคุณครูเข้าห้องถูกไหมเราก็ต้องแบบโอ้โฮเข้ามานั่งต้องตั้งใจกว่าคนอื่นน่ะต้องพร้อมอะขาดจะขาดจะอะไรไม่ค่อยได้
ม อืม ใช่ อ๋อดู ดูรู้สึกว่าอยู่ ๆ ก็เป็นต้นแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
อาเป็นต้นแบบขึ้นมาทันทีนะครับนักเรียนตรงโอ้ทุกคนแบบนึกออกเปล่า
เออใช่ อ๋อ
อาอย่างเงี้ยครับเข้ามหาลัยก็มีโอกาสทำกิจกรรมก็เป็นประธานนู่นนี่นั่นทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมชมรม
ค่ะ เหรอพี่เป็นพี่เป็นแบบประธานโน่นนี่ด้วยเหรอ
ใช่ๆๆเคยทำอ่าชมรมสสังสังคมสัญจรอา
จริงดิ สังคมสัญจร
ก็คือไปช่วยเด็กเนาะตามต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ให้ให้มีความรู้ว่าเอ่อถ้าเขาจบมาเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อ
จำได้ที่ความเป็นเด็กเนาะตอนนั้นเรา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะนะครับเราวัยรุ่นมากครับเรารู้สึกว่าโอ้โฮพอเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราต้องรับผิดชอบครับเราต้องมาก่อนนะครับกลับทีหลังไม่ได้มาทีหลังกลับก่อนนะ
ค่ะ เออ อืม เออ
มาก่อนกลับทีหลังต้องรับผิดชอบต้อง
เออ
ดูแลจัดกิจกรรมต้องทำทุกอย่างคือทุกอย่างเราต้องต้องรู้ต้อง deep in detail ต้องตั้งใจต้องโฟกัสจำได้คือตอนทำกิจกรรมที่มหาลัยเนี่ยคือตอนอยู่มหาลัยทำทุกอย่างยกเว้นเรียนอะถามว่าสนุกไหมสนุกมากเลย
อืม เออ ใช่พอย้อนกลับไปจังหวะนั้นน่ะมันสนุกมากเลยอะ
นะ เออ
พอพูดถึงเรื่องของหัวหน้า หรือว่าพูดถึงเรื่องของ
อืม
leadership อย่างเงี้ย เอ่อ น้ำอาจจะนึกถึงคนหนึ่งอยู่เสมอเวลาที่น้ำเหนื่อยนะ ในการที่น้ำทำงานแล้วน้ำรู้สึกว่า โอ้โฮ ทำไมเราต้องคุมคนอะไรขนาดนี้ด้วยอะ
เขาคือ
แม่น้ำเอง
อ่าไม่ต้องบอกชื่อเดี๋ยวคนล้อ
ล่า ใช่ ล่าสุดอะ ทำไมพี่ยังล้อชื่อแม่กันอีกนะ
<chuckles> วัยรุ่นยุค เก้าสิบ
อ๋อเหรอ
ครับรู้ชื่อพ่อชื่อแม่ไม่ได้
เหรอ เยี่ยมไปเลย คืออันนี้คือเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละค่ะ
ครับ
คือแม่น้ำอะเอ่อ
อืม
ปกติแล้วอะ
อืม
เขาจะทำงานก็คือ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นใช่ไหม
ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยแม่น้ำอะค่ะเป็น
อืม
director ของ ของที่บริษัทก็คือสูงสุดใน
ว้าว อืม
ในตำแหน่งของคนไทยที่มีอยู่เนี่ย
ทราบว่าเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนาะแล้วคุณแม่น้ำทำมาโอ้ตั้งแต่หลายสิบปีเลยอะนะครับ
ใช่ๆ ๆ ใช่ๆแม่ทำงานที่เดียวเลย แล้ว แล้วคือตอนเนี้ยแม่ทำงาน แปดโมงเพื่อที่จะกลับ
อืม
ห้าโมงใช่เปล่าแต่พอมันเริ่มมีสถานการณ์โควิด
ครับ
มันก็จะเริ่มมีเวลาที่เหลื่อมกัน เพื่อที่จะให้คนไม่เยอะ
อา
ก็เลยจะมีคนกลุ่มหนึ่งทำงาน
ครับ
เจ็ดโมงถึง สี่โมง และอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
แปดโมงถึง ห้าโมง
อ๋อแบ่งเป็น
ใช่ แบ่งสอง
ครับ
แบ่งเป็นสองช่วงแม่น้ำก็
อืมครับแล้วยังไงครับ
เอ่อ เลือกที่จะไปเช้า เพราะว่าเป็นคนตื่นเช้าแล้วแม่น้ำก็เลยออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่า
อา เจ็ดโมง
ใช่ เพื่อไปถึงที่ทำงาน เจ็ดโมง
อืมขยันมาก
ซึ่งถ้าเกิดโดยปกติอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำงาน เจ็ดโมงอะ
ครับ
เป็นพวกเรา พวกเราออกกี่โมง
ก็ออกเวลาปกติหน่อยๆอะ
เออหรือไม่ก็เลตนิดหน่อย เพราะสถานการณ์ออกสมมุติมันตรงมันสี่อะถ้าออกห้าก็รู้สึกชิลๆแม่น้ำกลับบ้านประมาณทุ่มสองทุ่มทุกวันเลยอะ
ใช่ ครับ อืม จริงเหรอทำไมทำไม
จริง
เพราะอะไรครับ
น้ำก็ถามแม่ คือแม่จะ LINE เข้ามาในกรุ๊ปใช่เปล่าคะว่าเออเนี่ยแม่ออกจากที่ทำงานแล้วนะ
อืม
ว่าเวลาทุ่มกว่าอย่างเงี้ย น้ำก็งงแบบแม่ไม่ไปทำงานตั้งแต่เจ็ดโมง
โอ้
แม่บอกว่า อ้าว ก็เพราะว่าตอนเนี้ยแม่ต้องทำ project ถ้าเกิดว่าคนที่แบบต้องคุมการตัดสินใจแล้วต้องทำ present อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือ ๆ
เออ แม่ว่าถ้าแม่อยู่อ่ะ เออแม่ก็จะทำได้แล้วอีกอย่างอ่ะ
อืม อืม
น้องๆในที่ทำงานอ่ะก็ยังไม่กลับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่แม่อยู่อ่ะ มันก็จะช่วยทำให้ เออ แบบเผื่อน้องๆมีอะไรอ่ะ ก็จะได้คุยกัน
อืม
น้องรู้สึกโห มันเป็นวิธีคิดที่แบบ ถ้าเกิดว่าเป็น generation อย่างเงี้ยหลายๆคนจะบอกว่าโห
อืม
มันเป็นคนในยุค baby boomer มากเลย
ครับ
แต่โอเค น้ำรู้สึกว่า อ่ะ มันมีเรื่องของ generation เข้ามา แต่ในมิติของความเป็น
ครับอืม
leadership อ่ะน้ำรู้สึกว่าน้ำ
ครับอืม น่าสนใจ
น้ำนับถือความ
อืม
อึดถึก แล้วก็แบบมี มีความเป็น ownership อ่ะ
ความตั้งใจเนาะ
เออ ของ ของแม่น้ำมากเลยอะค่ะ น้ำก็รู้สึกว่า เออ การเป็นหัวหน้าที่ดีเนอะ มัน มันก็มีแบบหลายๆมิติที่มันต้องมองกว้าง มองกว้างมากขึ้น เวลาเราทำงานนะคะ ถ้าเกิดเราทำเฉพาะหน้าที่ของงาน
อืม
มันก็คือเราทำลึกเนอะ
ครับ
เป็น specialist
ใช่ครับ
แต่พอเราเป็นหัวหน้าปุ๊บแบบมันต้องเริ่มแบบมองกว้าง
อืม
แล้วก็ให้มันครอบคลุมมากขึ้นด้วยอะอืม
ผมเล่าให้ฟังอย่างงี้ครับ อ่า ของผมเนี่ยตอนเนี้ยด้วยความที่ผมเรียนปริญญาเอกใช่ไหมครับ ผมมีงานวิจัยที่กำลังทำ ตอนนี้จบแล้วล่ะนะครับ
อา
ก็คือเรื่อง leadership โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ความเป็นผู้นำเนี่ยจริงๆไม่เกี่ยวกับตำแหน่งงาน
อา
มันคือสิ่งที่อยู่ในตัวเองครับ ความเป็นผู้นำเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายๆองค์ประกอบครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ จากคนธรรมดาชิลๆเลย
อืม ๆ
วันดีคืนดีแต่งงาน ผู้ชายบางคนซึ่งใช้ชีวิตแบบเพื่อตัวเองมาตลอดอะ
เออ
พอแต่งงานปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความรับผิดชอบ ต้องดูแลผู้หญิงคนหนึ่งให้ดีที่สุด
อืม อยู่ ๆ ก็รู้สึกเป็นหัวหน้าครอบครัว
เขาเริ่มกลายเป็น ผู้นำครอบครัวจริงป่ะ
อา เออจริง
นะเพราะฉะนั้นคำว่าผู้นำเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งอะไรที่แบบโอ้โหต้องอลังการนู่นนี่นั่นน่ะนะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูช่องเราอยู่เนี่ยหลายๆคนทำงานเนอะแล้วก็เริ่มได้รับตำแหน่งอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ซึ่งมันคือการเติบโตตามตำแหน่งหน้าที่ตาม career path ซึ่งดีครับ
ค่ะ
ยินดีกับท่านด้วยเลย แต่สิ่งที่เติบโตขึ้นมาตามมา
อืม
แล้วเราต้องขยายเพิ่มขึ้นคือภาวะความเป็นผู้นำครับ
อืม
เพราะอะไรครับคำว่าหัวหน้าชื่อบอกว่าเป็นเหมือนหัวเป็นเหมือนหน้า
ค่ะ
ถูกปะลูกน้องเขาเป็นเหมือนลูกเป็นเหมือนน้องเราอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หัวหน้าเนี่ยมันคือความรับผิดชอบ
อืม
คือรับชอบไม่พอครับ คุณต้องกล้ารับผิดด้วย
อืม นี้น่าสนใจ
นะครับ เมื่อกี้เคสของคุณแม่น้ำเนี่ยน่าสนใจคือคุณแม่ยอมตื่นแต่เช้าไปทำงานก่อน
อืม
และแถมกลับช้าคนอื่นด้วย
ใช
เพราะอะไรครั่ บเพราะมันคือความรับผิดชอบ แล้วคุณแม่ไม่รู้สึกเลยว่าเอาเวลาเป็นตัวกำหนดว่าต้องทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
อืม
แต่คุณแม่เอาความรับผิดชอบครับเป็นตัวกำหนดว่าเนี่ยในเมื่อเป็นความรับผิดชอบของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุด อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากพวกเราด้วยครับเวลาเราเป็นหัวหน้านะครับ มันไม่เป็นแค่โดยตำแหน่งครับ แต่มันมีองค์ประกอบหลาย
อืม
ๆ อย่าง ซึ่งเราต้องทำเพื่อเป็นแบบอย่างนะครับ
อืม
คิดตัวอย่างง่าย ๆ ครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนชอบขับรถ พี่ชอบขับรถมากนานก็รู้
อืม
เวลาขับรถเนี่ยพวกเราจินตนาการถ้าเราขับรถเนี่ยแล้วรถคันหน้าเนี่ยขับไม่ดีอ่ะขับขับไปเบรกเบรกขับขับไปเบรกเบรกหรือขับสายไปสายมา เรารำคาญไหมครับ
รำคาญ
เหมือนกันโอ้โหรำคาญเสียงดุเลย
เดี๋ยว เมื่อ เมื่อก่อนอะขับไม่ค่อยเก่งไง แต่พอเดี๋ยวนี้พอขับได้แล้วมันจะเริ่มแบบ
เออ เออเออเออ
อื คุณพี่คะ
ทำไงรำคาญทำไง
คุณพี่คะ
รำคาญทำไง?
ก็สวดพวงมาลัยตัวเอง เพราะว่าเราทำ ทำ ทำไม่ได้นึกออก แล้วก็อืม
เออ บีบแตรไหม บีบแตรไหม?
ไม่บีบ เพราะเรารู้สึกว่าไม่เป็นไร
อา
เมื่อก่อนคนนั้นเราก็เป็นเหมือนกัน
เออ เออ บ่นไหม บ่นไหม บ่นไหม?
บ่น บ่นหนักว่า อืม พี่คะ คุณพี่เห็นเส้นไหมคะ คุณพี่ไม่ขับรถให้มันแบบตรงในเลนคะ
<laughs> เออ
คุณพี่จะขับคร่อมเส้นทำไม อย่างเงี้ย เออ
เหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นหัวหน้า เหมือนเราขับรถนำหน้า
เออ
ถ้าเราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะ คนก็อยากจะบีบแตรอะ
ก็จริง
ถูกเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นผู้นำเท่ากับคนที่ทุกคนอยากเดินตามครับ
อืม
จริงไหม เราเป็นเหมือนต้นแบบอะนะครับ ถ้าเราถ่ายเอกสารนะครับ ถ้าเราถ่ายเอกสารเนี่ย ถ้าต้นแบบมันยับอะ ถ่ายเอกสารกี่ทีก็ยับอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นต้นแบบแบบไหนครับ
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราเป็นหัวหน้าครอบครัว เราเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบไหนอะเราจะสอนลูกเราได้ยังไง
อืม
ถ้าเรายังทำสิ่งนั้นอยู่
ค่ะ
นะครับ เราจะบอกลูกน้องเราได้ยังไงอะ ให้ขยันถ้าเรายังขี้เกียจอยู่ เราจะบอกคนอื่นได้ยังไงครับ ให้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น ตราบใดที่เรายังทำไม่ได้อะ
นำไปอ่านข่าวข่าวหนึ่งมา มันเกี่ยวกับเรื่องหัวหน้าพอดี
ครับ
เขาบอกว่าคนในยุคนี้บางกลุ่มนะคะมีความคิดว่าไม่ค่อยอยากเป็นหัวหน้าละเพราะรู้สึกว่าต้องแบกรับอะไรเยอะเกิน
อา อะฮะ อา
แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยพี่เห็นไงอะเรื่องนี้
อืม มีใครบางคนเนี่ยบอกว่าให้เราเป็นหัวหน้า
อืม
ขึ้นตำแหน่ง แสดงว่าอะไรครับ เขาอะเห็นคุณค่าในตัวเรา
เอ้ยนี่จริงนะอืม
จริงเปล่า เมื่อกี้เราพูดถึงการขับรถนะ สมมุติว่าเนี่ยจริง ๆ อะน้ำอะเพิ่งหัดขับรถได้ไม่นานประมาณปีนึงอะนะครับ
ใช่ ได้ปีกว่า
ปีนึง แล้วจำได้ครับ ขับรถวันแรกเนี่ยน้ำขับแบบเกร็งอะ ตื่นเต้นอะนะครับ ปัจจุบันขับเก่งมากครับ ดริฟต์เข้าออฟฟิศตลอดเวลา
เยี่ยมไปเลย ปลอดภัยไหมเนี่ย
<laughs> เพราะผมรู้สึกว่าเนี่ยน้ำอะขับได้ละ
อืม
ปกติผมขับรถ แต่วันนี้ว่า เอ้ยน้ำเดี๋ยวออกไปเดินช้อปปิ้ง ไปซื้อของที่เซ็นทรัลกัน แล้วพี่ว่าน้ำพี่กุญแจรถให้ น้ำขับแล้วกัน
อืม
นั่นหมายความว่าไงครับ จริงๆอ่ะมันไม่มีความกดดันครับ
อืม
มองในมิติหนึ่งคือพี่อ่ะไว้วางใจ
อืม
มีใครบางคนไว้วางใจเราอยู่ครับ เขาถึงมอบไม่ใช่กุญแจนะ เขาถึงมอบบางสิ่งบางอย่าง เพราะเชื่อมั่นว่าเราสามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ พี่มั่นใจว่าน้ำขับรถได้ ควบคุมรถคันนี้ พาพี่ไปยังเซ็นทรัลได้
อืม
นะครับ หัวหน้าระดับสูงของเรามั่นใจว่าเรามีความสามารถมีศักยภาพมากพอ เขาเลยมอบตำแหน่งหัวหน้างานในระดับต่างๆให้กับเรา
อื
เพราะฉะนั้นเราต้องภูมิใจต้องขอบคุณ
ม อืมอืม
ว่าเออเฮ้ยเขาว่าเชื่อมั่นในตัวเราเราต่างหากครับที่ต้องพิสูจน์ครับ
อืม
พิสูจน์อะไรบ้างครับ อย่างแรกคือพิสูจน์ว่าเราอะขับรถคันนี้ได้นะ
เออ
น้ำต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าน้ำขับรถได้นะครับ อย่างปลอดภัยไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับ
อืม
แล้วคนที่นั่งในรถก็คือโอเคนะครับไม่นั่งลุ้นตลอดทาง
เออ เออ
นึกภาพออกไหมเหมือนกันนะครับ คนที่เป็นหัวหน้างานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเวลาคุณคุมพวงมาลัยครับ คุณกำลังคุมทีมอะมองกระจกหลังนิดนึง คนที่อยู่ในรถของเราอะ <laughs> คนที่อยู่ในทีมของเราอะเขาหน้าตาเลิ่กลั่กหรือเปล่า หรือเขารู้สึกชิลฟังเพลงไปสบายใจไป
เออ
เพราะเขาเชื่อมั่นในการ
อืม
นำทางของเราในการ control รถคันนี้ของเราในการทำเนื้องานนี้ของเรา
อืม แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ เราในขณะที่เราเป็นผู้นำอะค่ะเราว่าเราขับรถดีแล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้ทีมที่มันตามเรามา หรือว่าคนที่นั่งอยู่ในรถมันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเสียงดัง
อา
หรือว่าแบบเฮ้ย ผู้ตามมันเริ่มระส่ำระสายต่างๆนานาเงี้ย
อา
ใน ในมิติของการทำวิจัยเรื่องผู้นำ แล้วก็เลยจบปริญญาเอกด้านนี้ แล้วก็สอนเรื่องนี้มาเนิ่นนาน
ครับ
ยังไงดีพี่ เราจะดูแลสถานการณ์ที่มันโกลาหลยังไงดี
อืม คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นี่คือเรื่องหนึ่งนะ
อืม
นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเรา เราคงไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราหรือรักเราได้หรอก
อา
อ่า นั่นคือเรื่องหนึ่ง และอีกมิติหนึ่งก็คือ แน่นอนคนแตกต่างกัน แต่เราในฐานะหัวหน้างานครับ นอกจากบริหารงานแล้วอะเราต้องบริหารคน
ค่ะ อาใช่
เราบริหารคนอย่างแรกครับ เราอะต้องเข้าใจคนก่อนนะครับ และเราต้องรู้ว่านะครับ เรากับทีมงานเราอะความสัมพันธ์น่ะเป็นยังไง เขาอยากขึ้นรถคันนี้หรือเปล่า
อา
สมมติน้ำบอกว่าพี่บอกน้ำขับรถ พี่เชื่อมั่นให้น้ำขับรถ
อืม อืม
นะครับ น้องๆบอกว่าไม่อยากขึ้นรถพี่น้ำขับอะกลัว
อืม
เขาผิดป่ะ เขาก็ไม่ผิดนะ เพราะเขารู้ว่าคนคนนี้เพิ่งหัดขับรถวันนี้หนึ่งเดือนไอ้หนึ่งปีอะ
อา
เพราะตอนแรกเขาไม่มั่นใจไม่แปลกครับ เพราะนั้นเนี่ยปัญหาสำคัญของคนที่เป็นหัวหน้างานยุคใหม่ก็คือพอเราขึ้นตำแหน่งงานบางทีเนี่ยมันจะเกิดแรงต้านจากความไม่เชื่อถือ
อืมๆ
เราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราขับได้
อืม
เราอะต้องครองใจเขาให้ได้
อืม
เข้าใจเขาแล้วเราจะทำไงให้เขาไปนั่งในใจเขาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอ้คุยกันยาวเดี๋ยวมาต่ออีก อี พี นึงดีกว่าคราวหน้า
ได้เลยค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากมาให้ทุกคนเนอะด้วย เอ่อ ถ้าโดยสรุปนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ การที่เราจะเป็นหัวหน้าในอุดมคติเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือว่าต้องครองใจเขาให้ได้ก่อน ตัวเราเองอ่ะมีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งอ่ะมอบหมายอะไรให้เราค่ะ มันคือเขาเห็นคุณค่า
ใช่
เรารับผิดชอบในเนื้องานของเรา และในขณะเดียวกันเราก็ต้องเก่งคนในการที่จะดูว่าเราอ่ะสามารถจะเชื่อมใจกับลูกน้องเราได้มากแค่ไหนนะคะ ลองเอาเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ลองมาดูว่าในทุกวันนี้เราอ่ะทำงานเก่งหรือยัง
อืม
หรือเราต้องพัฒนางานอะไร หรือเฮ้ยเราครองใจเก่งหรือยัง เราต้องพัฒนาด้านไหน นำเชื่อว่าความสนุกของการใช้ชีวิตนะ มันคือให้เราอ่ะค่อยๆพัฒนาตัวเราเองอ่ะในทุกๆวันในแต่ละมิติในแต่ละมิติเราดีขึ้นได้แล้วเราก็เก่งขึ้นได้นะคะ
ครับอืม
เรื่องไหนที่เราอยากจะมารับชมกันอีกเนอะ เดี๋ยวเรามาคุยกันใน Key Solution Talk นะคะ หรือใครค่ะอยากให้พวกเรานะคะ ในฐานะที่เราเป็นวิทยากรด้วยนะคะ เราเจอคนมาหลากหลายค่ะ มีเรื่องอะไรเราลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นอีกหนึ่ง topic ที่เออเราเอามาคุยกันต่อ ซึ่งก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมกันด้วยนะคะ ยังไงก็กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบา
สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ
ย